สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย Mr. Q Android TV ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า Electron นะครับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้เหมือนตรวจดูแลสุขภาพแบตเตอรี่ของคุณนะครับว่ามันเป็นแบบไหนบ้างยังไงบ้างนะครับมีคุณภาพแบบไหนแรงดันไฟเหมาะสมหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็เอาไว้ตรวจสอบได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถที่จะดู การบรรจุของแบตเตอรี่ของคุณด้วยนะครับอันนี้คือดีมากๆแล้วก็ปกติเนี่ยจะมีแค่ใน iPhone นะครับใน Android เนี่ยไม่สามารถดูได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอิจฉาคนที่ใช้ iPhone แล้วก็ชอบมากนะครับที่มีนักพัฒนาที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นนะครับว่าไอแอปพลิเคชันนี้นะมันสามารถดูบรรจุของแบตเตอรี่ของคุณว่ามันเหลือเท่าไหร่จริงๆนะครับผมต้องอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับว่าปกติที่คุณชาร์จไปเนี่ยนะครับที่มันโฆษณาว่ามีแบตเตอรี่บรรจุ 4,200 มิลลิแอมป์ 5,200 มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับจริงๆมันก็เต็มประมาณนั้นนะครับมันก็อาจจะไม่ได้เต็มแบบ 100% ใช่ไหมครับเพราะว่ามันถูกการใช้งานมาเรื่อยๆรอบของวง cycle ของแอปไอของแบตเตอรี่นะครับมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับมันก็จะไอแบตเตอรี่ที่หน่วยความจำจุของมันเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับตามความเสื่อมสภาพการใช้งานของคุณนะครับอย่างเช่นถ้าคุณใช้ประมาณสักปี 2 ปีนะครับจาก 5,200 ก็อาจจะเหลือแค่ 4,000 กว่าๆนะครับ 4,000 5,000 นิดๆอะไรประมาณนี้นะครับมันก็อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับคราวนี้นะครับมันจะมีประโยชน์ตรงที่คุณจะรู้ว่าไอ้แบตเตอรี่ของคุณเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่นะครับคุณจะสามารถที่จะคาดเดาได้ว่าคุณควรที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือยังหรืออาจจะ ใช้งานหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับประมาณนั้นเนาะก็ลองดูกันได้นะครับ โอเคพอคุณเข้ามานะครับก็จะขึ้นจอประมาณนี้ก็ให้สไลด์ไปด้านซ้ายนะครับปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เขาก็บอกนะครับว่ามันอาจไอตรงที่มันเป็น capacity นะครับ features นะครับ real capacity feature นะครับอันนี้จะเป็น ไอที่บอกว่าตอนแรกนะครับมันจะเป็นตัวเบต้าก่อนนะครับมันจะยังไม่บอกแบบเป๊ะๆนะครับถ้าคุณอยากได้เป๊ะๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ iPhone นะครับประมาณนั้น แต่แอปนี้นะครับมันก็จะปรับปรุงแล้วก็อัปเกรดให้ในเร็วๆนี้นะครับคุณก็อาจจะรอไปนะครับ โอเคอันแรกนะครับตรง Battery Health State นะครับก็เป็นสถานะของแบตเตอรี่ของคุณนะครับว่ามันอยู่ระดับไหนนะครับอย่างเช่นของเครื่องของผมเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ Good นะครับก็คือดีนั่นเองต่อไปอันนี้อันที่2นะครับก็อาจจะเป็นตัวที่ทุกคนสนใจกันนะครับก็คือ Fully Charged to Update นะครับก็คือ มันแบตเตอรี่จริงๆเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับ ก็คือแอปเนี้ยนะครับมันจะบอกให้คุณเนี่ยต้องไปชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะต้องใช้แบตให้เหลือศูนย์ก่อนหรือเปล่าแล้วก็ชาร์จสู่100นะครับถึงจะรู้แต่เท่าที่ผมลองนะครับก่อนหน้านี้ผมลองมาแล้วคือผมอาจจะไม่แน่ใจนะครับก็คือผมเนี่ยใช้แบตประมาณสัก40เอ้ยไม่ใช่สิ50 60นะครับมันก็ชาร์จให้เต็ม100นะครับมันก็ขึ้นสถานะได้แล้วนะครับว่าแบตเตอรี่มันเท่าไหร่นะครับมันก็ใกล้เคียงกับแบตเตอรี่นะครับที่มันบอกตามคำโฆษณานะครับเพราะว่าผมก็อาจจะไม่ได้ใช้งานหนักขนาดนั้นมันก็ครอบคลุมแต่มันก็ลดลงนะครับ ต่อไป status ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะบอกนะครับว่ามันเนี่ยทำอะไรอยู่นะครับก็คือชาร์จอยู่หรือไม่ได้ชาร์จนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กอยู่หรือไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับอันนี้ไว้ดูกับตรวจสอบสายชาร์จได้ด้วยนะครับบางทีเนี่ยคุณเสียบปลั๊กไปแล้วแต่มันเนี่ยยังไม่ขึ้นสถานะว่ามันกำลังชาร์จอยู่นะครับแบบเสียบเฉยๆแต่ชาร์จไม่เข้าแบบเนี้ยก็สามารถดูแอปพลิเคชันเนี่ยดูได้นะครับแล้วก็เลเวลนะครับดูสถานะของแบตเตอรี่ของคุณได้นะครับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ของคุณด้วยแล้วก็ temperature นะครับอุณหภูมิของแบตเตอรี่ของคุณเนาะ มีประมาณนี้แล้วก็พอปัดไปทางขวานะครับมันก็จะมี ไอ้พวกนี้ขึ้นให้ดูนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรนะ yes present เนี่ยนะครับเหมือนประมาณว่าใช้งานอยู่หรือเปล่าประมาณนั้นเนาะ อันนี้ rotate นะครับก็เป็นแรงดันไฟฟ้านะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียด ต่างๆแล้วก็ scale นะครับก็แบตเตอรี่นะครับชาร์จสามารถชาร์จเต็มได้เท่าไหร่เนาะก็มี101ก็น่าจะเป็นทุกๆรุ่นอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับบอกตอนนี้ด้วยนะครับว่า แอมป์ของคุณเนี่ยนะครับมีเท่าไหร่นะครับจาก 93% จากหน้านี้นะครับ 93% เนี่ยมันเหลือกี่แอมป์นะครับมันก็จะบอกด้วยเนาะ ก็ค่อนข้างบอกละเอียดด้วยค่อนข้างบอกรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลย แล้วก็ตรง soon นะครับก็จะมีการอัปเดตแอปนี้อยู่เรื่อยๆด้วยนะครับก็สามารถติดตามเพื่อที่อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ ตรงตั้งค่าอันนี้ก็เป็น Dark Mode แล้วก็ Temperature Unit นะครับสามารถเลือกเป็น เซลเซียสนะครับแล้วก็ฟาเรนไฮต์แล้วก็เคลวินด้วยนะครับก็เลือกเป็นหน่วยของอุณหภูมิได้เนาะแล้วก็สามารถที่จะ give feedback อะไรต่างๆนานาได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับสามารถซื้อตัวพรีเมียมได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเข้าถึง ฟีเจอร์ต่างๆด้วยนะครับที่มันแอปนี้เนี่ยมันสามารถให้ได้เนาะ แล้วก็ลบโฆษณาด้วยนะครับโอเคมีประมาณนี้นะครับค่อนข้างสั้นๆแล้วก็ง่ายๆนะครับก็ลองไปใช้งานกันดูได้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ใช้แบตเตอรี่ ใช้มือถือเนี่ยค่อนข้างหนักแล้วก็ใช้มานานอยู่พอสมควรนะครับก็ลองดูนะครับว่าแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยควรจะถึงกาลเวลาเปลี่ยนแล้วหรือยังนะครับหรืออาจจะแบบว่าเฮ้ยแบตหมดเร็วอ่ะคุณอาจจะไม่รู้ว่าเพราะแบตมัน ความจุมันเหลือน้อยหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเพราะเครื่องร้อนหรือเปล่า หรืออาจจะเล่นเกมเยอะไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเป็นเพราะแบตหรือเป็นเพราะการใช้งานของคุณนะครับก็ลองใช้งานกันดูเนาะโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปด้วยนะครับผมถ้าสนใจอะไรนะครับอยากให้ผมรีวิวแอปอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย